ตอนอยู่ไม่เห็นค่า เจอกันอีกทีก็ดีใจต่อหน้าไปเลย สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของเจา เฟลิกซ์เนาะกับฝันร้ายที่แอตเลติโกมาดริดและการเกิดใหม่ที่บาร์เซโลนารวมถึงการเอาคืนทีมเก่าของเขาด้วย เจา เฟลิกซ์นะครับย้ายมาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี 2019 ด้วยค่าตัวสถิติของสโมสร 126 ล้านยูโร แต่เขาก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้สักทีนะครับ รวมถึงแผนการเล่นของดิเอโก ซิเมโอเน่ก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเนื่องจากนักเตะเนี่ยไม่สามารถเล่นในแบบของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเฟลิกซ์เองก็ไม่เคยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ และในช่วงต้นปี 2023 เขาก็ถูกปล่อยให้เชลซียืมตัว และหลังจากหมดสัญญายืมตัวนะครับกลับมาอยู่กับแอตเลติโกมาดริดและบวกกับเสื้อเบอร์ 7 ของเขาถูกยึดแล้วไปให้อองตวนกรีซมัน ซึ่งนั่นถือเป็นสัญญาณที่บอกเขาเลยนะครับว่าเขาไม่ใช่คนสำคัญของแอตเลติโกมาดริดอีกต่อไปแล้ว ด้วยเหตุนั้นจึงทำให้เจา เฟลิกซ์เนี่ยตัดสินใจจะไม่ร่วมงานกับดิเอโก ซิเมโอเน่กุนซือของแอตเลติโกมาดริดอีกต่อไปแล้วในฤดูกาลใหม่ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในสัญญาแบบยืมตัว หลังจากนั้นเขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของบาร์เซโลนาไปในทันที และในศึกลาลีกาสเปนนัดล่าสุดที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเกมนี้มี1ประตูเกิดขึ้นและประตูนั้นเป็นของเจา เฟลิกซ์ที่ยิงให้เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเฉือนเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปด้วยสกอร์ 1-0 ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเมื่อนักเตะยิงทีมเก่าได้เนี่ยก็จะแบบไม่ดีใจเพื่อเป็นการให้เกียรติทีมเก่าเนาะแต่กับเจา เฟลิกซ์นี่หลังจากยิงได้นะครับเขาก็จัดการดีใจแบบสุดเหวี่ยงเลยนะครับแม่ดีใจอย่างกับเซ็นถาวรแล้วนะครับ <laughs> หมดสัญญายืมตัวต้องกลับไปอยู่กับแอตมาดริดเนี่ยจะทำยังไงเนี่ยแล้วดู react ซิเมโอเน่ ซึ่งนัดนี้นะครับเห็นได้เลยครับว่าเจา เฟลิกซ์เนี่ยตั้งใจเล่นสุดๆนะครับดูมีพลังงานบางอย่างเหมือนอยากจะยิงทีมเก่าและก็ยิงจนได้นะครับชิปข้ามหัวโอบลักไปแบบตึงๆนะครับและเพื่อนเก่าก็ไม่สนครับบวกหมดนะครับแหมเรียกได้ว่าทุ่มเทให้กับบาร์ซ่าจริงๆนะครับและหลังจบเกมเจา เฟลิกซ์ก็ได้สัมภาษณ์ว่าผมรู้สึกดีใจมากๆเลยนะผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยเมื่อได้ยินแฟนๆตะโกนชื่อของผมผมดีใจมากและผมจะทำงานต่อไปเพื่อพวกเขาเนี่ยไม่หยุดตะโกนชื่อของผมและกับดิเอโก ซิเมโอเน่นะครับเจา เฟลิกซ์ก็ได้พูดถึงอดีตนายเก่าด้วยนะครับผมได้พูดคุยกับอดีตเพื่อนร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดของผมเกือบทั้งหมดแล้วแต่ไม่ใช่กับดิเอโก ซิเมโอเน่โอ้โหเรียกได้ว่าแสดงจุดยืนชัดเจนเนาะมาอยู่กับบาร์เซโลนาก็มีความสุขขึ้นเยอะนะครับและในเกมนั้นเขาก็ได้รางวัล Match MVP ไปหลังจากนั้นเจา เฟลิกซ์ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมนะครับว่ามีความสุขอาราโคก็ได้ไปคอมเมนต์ว่าเรายินดีที่มีนายอยู่ด้วยนะส่วนทางด้านเปดรีนะครับก็ ได้พูดถึงเฟลิกซ์เช่นกันนะครับบอกว่าเจา เฟลิกซ์เนี่ยมีความสุขมากที่นี่และผมหวังว่าเขาจะอยู่กับเรานั่นแหละครับก็อยากให้สโมสรเนี่ยเซ็นเขาถาวรเนาะรวมถึงแฟนๆของบาร์เซโลนาก็อยากให้เขาได้รับสัญญาแบบถาวรนะครับแหมยืมตัวมาแล้วเล่นดีแบบนี้สโมสรก็ว้าวุ่นแล้วสิครับและจากชัยชนะในเกมนี้นะครับส่งผลให้บาร์เซโลนาก็ยังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เนาะตอนนี้อยู่อันดับ3เป็นรองแค่คิโรนาแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับมีแต้มห่างกันอยู่4แต้มนัดต่อไปก็จะเจอคิโรนาก็หวังว่าบาร์เซโลนาจะสามารถคว้าชัยได้เนาะอ่ะรอดูกันต่อไปครับแล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับการเอาคืนของเจา เฟลิกซ์ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน